ค่ะสำหรับมือใหม่เลี้ยงวัวนะคะ เมื่อวัวเป็นสัดจะมีอาการแบบไหน วัวของเราจะกระวนกระวายค่ะ มีเมือกนะคะ อวัยวะเพศบวมแดง แล้วก็จะปีนลูกค่ะ จะปีนตัวอื่นนะคะ ระยะแรกเขาจะปีนตัวอื่น ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วผ่านไปกี่ชั่วโมงคะ ผ่านไปประมาณ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงนะคะ ถึงจะผสมพันธุ์ได้ เพราะว่าถ้าเกิดน้องวัวเรายังปีนตัวอื่นอยู่ ผสมไปก็ไม่ติดค่ะ ไม่ว่าเราจะผสมจากลิง จากตัววัวตัวผู้ หรือผสมเทียมนะคะ ลักษณะแบบนี้ต้องรอก่อนค่ะ รอถึง สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงนะคะ ให้เขายืนนิ่ง รอ ถ้าเกิดเป็นตอนเย็นนะคะ ให้ผสมตอนเช้า ถ้าเป็นเช้าเลยก็ผสมตอนเย็น มีน้องวัวบางตัวนะคะ เป็นสัตว์ยาวค่ะ ผสม เป็นสัตว์ถึงสองวันก็มีนะคะ สำหรับวัวที่ท้องแล้ว เขาก็มีอาการ เป็นสัตว์ได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราจะผสมพันธุ์นะคะ ต้องไปหาสัตวแพทย์ ซึ่งเพื่อนๆจะไม่รู้ว่าน้องวัวตัวเองท้อง ถ้าจะผสมเทียมนะคะ ให้สัตวแพทย์เขาล้วงดู สัตวแพทย์เขาจะรู้ค่ะ ว่าวัวท้องเราผสมไม่ได้นะคะ ผสมตอนนั้นน้องวัวที่ท้องอยู่จะเกิดอาการแท้งเลยค่ะ วัวตอนนี้นะคะ ของแม่บู เขาเป็นสัตว์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ อย่างนี้ช่วงบ่ายค่ะ ช่วงเย็นนั่นแหละ ของแม่บูเองจะผสมลิงอย่างเดียวนะคะ ค่ะ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์วัวชนค่ะ ของเราจะไม่ผสมเทียมนะคะ เนี่ยเขาเกิดอาการร้องเสียงดังค่ะ นี่นี่นี่คลอดลูกได้สองเดือนนะคะ นับอย่างไร หลังจากที่เป็นสัตว์ไปแล้วเพื่อนๆไม่ได้ผสมพันธุ์นะคะ เรานับไปอีก ยี่สิบแปด วัน ถ้ามันผ่านพ้นเป็นสัตว์ไปแล้วไม่ได้ผสมมันอีก ยี่สิบแปด วันหลัง น้องวัวเขาจะเป็นสัตว์ค่ะ เขาจะมีอาการลักษณะแบบนี้แหละค่ะ แต่บางตัวนะคะเขาเป็นสัตว์เงียบ ไม่ไม่แสดงอาการนอกจากจะมีเมือกไหลและอวัยวะเพศบวมแดง ค่ะ ผสมได้ตอนไหน ตอนที่น้องวัวยืนนิ่งนะคะ ให้ตัวอื่นทับค่ะ ตอนนั้นนะคะ ผสมได้เลยค่ะ แล้ววัวเลิกเป็นสัตว์ตอนไหน น้องวัวเลิกเป็นสัตว์ตอนที่ไม่ให้ตัวอื่นเข้าใกล้หรือเดินหนีนะคะ เมื่อหมดสัตว์ไปแล้ว ตอนนั้นน้องวัวก็จะไม่ให้ตัวอื่นทับ แล้วเขาก็จะไม่โดดขึ้นตัวอื่นแล้วค่ะ เขาจะมีการเดินหนี แสดงว่าตอนนั้นสัตว์พ้นไปแล้วนะคะ ต้องรออีก ยี่สิบแปด วันค่ะ ถึงจะผสมพันธุ์ใหม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ แม่บูก็แชร์จากประสบการณ์จริงนะคะ ถ้าใครมีอะไรที่จะ แนะนำ หรือมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน แม่บูยินดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้แม่บูลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวย มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นคลิปของปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยค่ะ